น่าจะ มอบให้สยสองเขื่อน
ได้ครับได้
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สมาคมตอบโต้
สวัสดีครับ
สมาคมตอบโต้พิบัติครับ
ภัยพิบัติ
โอ
ครับก็มาช่วยทางเขาใหญ่ตั้งแต่ตอนช้างตกตั้งแต่คนหาย
้
ตั้งแต่คนหาย
แล้วก็มาช้างตกเหว
ช่วยทุกครั้งไฟป่าด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นภาพตอนที่ตกครับท่าน อันเนี้
ตอนที่ช้างตก
ย วันที่ช้างตกเลย เนี่ยจะเห็น
โอ้น้ำขนาดนี้เลย
ใช่ฮะเนี่ยจะเห็นน้ำแรงฮะ
อืม
แล้วก็เราก็ไล่ตั้งแต่ตรง ข้างบนลงไปเลยจนทำให้พบว่ามันมีช้างที่ตาย
เพิ่มขึ้นมาอีกตอนแรกเราดูกัน
เพิ่มขึ้นมา ครับ
เก้าห้าตัวใช่ไหม
ตาเปล่า
6
ห้า
ครับ5แล้ว
ตัว
ตัวห้า
ก็เป็น 6 5
6 5 เป็น
แล้วก็ค่อยเพิ่ม
แล้วก็เป็น6
6ใช่ครับใช่ครับเนี่ย
เจอมาทีละตัวทีละตัว
แล้ววันที่คืนวันที่ 7 ที่คุณ
ก็จะเห็นอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามา
เพราะสีมันก็คล้ายๆกัน
อัศวินมาดู
ครับแต่พอมาแยกจากจอใหญ่ขึ้นมาค่อยๆซูมเข้าไปก็จะเห็นเพิ่ม
เป็น 11 ตัว
11 ตัว
แล้วตอนแรกๆภาพมัน
มันไม่ชัด
แดดมันมืดๆมันก็มองไม่เห็นอีกเพราะว่าช้างมัน
ตอนนั้น วันแรกฝนตกด้วยนะฮะบินไม่ได้ด้วยครับ
ฝนตก มันเลยมองไม่เห็นเพราะว่า
วันที่5
ใช่
ช้างเวลามันนั่นมันก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่ง
ไม่ได้บินบินวันที่6
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม อ่า
ตอนนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวทันสมัยสุดในโลกตอนนี้ฮะ จะเป็นตัวที่ซูมได้40 เท่าครับ
40 เท่าเป็นกล้องอะไรเอ่ยตัวนี้
ใช่ครับ40 เท่า มีกล้องเป็นกล้อง thermal ครับสามารถจับความร้อนได้แยกอุณหภูมิระหว่าง
กล้อง thermal อืม
คนที่ตายกับคนที่เป็นได้
อืมอืม
ครับแล้วก็แยกอุณหภูมิอย่างสมมติว่ามีการก่อไฟในป่า เราทะลุต้นไม้ลงไปมองเห็นจะมีมอบตัวนี้ให้ทางให้ศูนย์กู้ภัยไว้ด้วยครับอาจจะพรุ่งนี้จะมอบให้ศูนย์กู้ภัยครับ
อ๋อ DJI
DJI Phantom
Phantom 3
ครับ Phantom 4 ครับตัวนี้
Phantom 4แล้ว
ใช่ครับตัวนี้เป็น Phantom 4 ครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
ช้างตก
อันนี้คือภาพรวมตอนที่ช้างตกครับอันนี้คือเขื่อนขุนด่านครับ มันจะตั้งแต่ ตัวแรกไล่ลงไปครับแล้วก็จะมีเก็บเริ่มเก็บกู้ตั้งแต่ตัวที่1 2 3 4 5ไล่มัน
ด้านล่างเราเก็บได้5 ตัว
ใช่เข้ามาเก็บมาจะถึงตรงนี้ฮะ
ข้างล่าง ครับ แล้วก็ที่เห
แต่พอขึ้นมาถึงตรงนี้มันเริ่ม
ลือก็เก็บเพิ่มอีก 3ตัวแล้วที่เหลือก็ปล่อย
เข้าถึงยาก แล้วมันสูงมาก
เพราะมันเป็นเหวเป็นหน้าผาลงไม่ได้
จากจุดที่เราบินลงไปถึงข้างล่างเนี่ย200 เมตรฮะ210 เมตรสูงมากครับ ครับก็เลยทำให้แบบ มันเก็บกู้ลำบากแต่ละตัวแต่ละตัว
คือถ้าไม่มีสมาคมนี่เราก็จะไม่รู้ว่ากี่ตัว
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ